จะรู้ว่าเมื่อกี้เนาะว่าอาเริ่มตั้งแต่เริ่มการวางแผนปลูกนะวางแผนปลูกเนี่ยเราต้อง ทำเรื่องดินเรื่องอะไรยังไงฮะเริ่มต้นทุเรียนถึงได้งามอย่างนี้
อ๋อก็ลองก้นหลุมใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็
อืม
ใส่น้ำรดน้ำสม่ำเสมอหาวัสดุคลุมดินช่วงแรกนะปลูก
คำว่าน้ำสม่ำเสมอเนี่ยอาดูให้น้ำแบบไหนยังไง
คือให้พอประมาณอ่ะ ต้นแต่ต้นเล็กๆกันนะ
เล็กๆนะต้นเล็กๆอะนะ
ใช่เริ่มปลูกอ่ะ
คือไม่ต้องแฉะเยอะไหมทุเรียน
อันนี้ ไม่ต้องแช่เยอะอย่าให้หน้าดินมันแห้ง 2-3 วัน
อ๋อ ครับ
หรือวันเว้นวันก็ได้แต่เราให้น้อยแต่ให้บ่อย
ครับ วันเว้นวันนะทุเรียนเล็กอะนะ หลังจากที่เราให้น้ำเสมอให้แบบนี้ตลอดต่อไปเรียกว่าให้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นจน
ๆใช่ใช่แล้วมันพอแตกใบอ่อนมาแล้วก็พ่นยา พ่นยาฆ่าแมลงอะไรให้ใบอ่อนมันสวยให้มันสมบูรณ์
ทุเรียนที่ดูแลยากไหมฮะ
ทุเรียนแต่ว่ายากก็ไม่ยากอะแต่เราต้องให้ได้จังหวะมันอะ
คือการใส่ใจเนาะ
ใช่ใช่
การใส่ใจ
ใบอ่อนออกมาเนี่ยต้องใช้จังหวะให้ได้ฉีดให้ได้ถ้าออกมาแล้วแล้วใบเสียแล้วทีนี้ก็คือจบ ต้องมานั่งนับใบ
นับใหม่อีกนับหนึ่งใหม่ดูแลบำรุงใหม่
เออใช่ ใช่
อ๋อ อย่างตัวอย่างอย่างอาไปดูใบทุเรียนว่าแบบไหนดูยังไงให้เราต้องดูแลป้องกันอันนี้คืออันนี้เป็นทุเรียนใหญ่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ให้เราสังเกตดูยังไงฮะอย่างเงี้ยสมมติอันเนี้ย
อ่ะ
อ่า ให้ลักษณะนี้มันเป็นยังไง
อย่างนี้คือใช้ได้ใบเขียวใบเข้ม
ใบเขียวอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็มีราบ้างราสนิมอะไรพวกเนี้ย
ไอ้อย่างงี้อันนี้เรียกอะไร
ราสนิม
ลาสนิมลาสนิมเราต้องป้องกันยังไงครับ
มันก็มีสารเคมีฉีดอะพวก copper พวกอะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้ว่าเราไม่ต้องละเอียดถึงนั้นให้มันเป็นมั่ง
อืม ครับ เป็นมั่งอ๋อ
ถ้าให้ใบสวยจริงๆมันหมดค่าใช้จ่ายเยอะ
อ๋อเขาเรียกว่าเปลืองต้นทุน
ใช่ใช่
ในการซื้อยาซื้อนู่นซื้อนี่เนาะ อ๋อแล้วอันนี้ทุเรียนตัวนี้ลูกยังเล็กอยู่เนี่ยอันนี้ทุเรียนได้กี่ปีแล้ว
อันนี้ทุเรียนประมาณ6 ปี
หกต้นนี้6 ปี
ใช่
ผมเห็นแล้วมาดูนี่ตรงนี้ อันนี้คือเขาเรียกกิ่งอะไรแบบนี้
อันนี้แขนง เนี่ยแขนงเราต้องสอยทิ้งเนี่ย
แขนง เอาทำไมต้องถอยทิ้งเพราะอะไรฮะ
สอยทิ้งเพราะไม่มันก็กินอาหารไงมันก็กินอาหารแล้วมันก็ทำให้กิ่งทึบต้องสอยให้โปร่ง
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดมันเราตัดแล้วมันออกมาเงี้ย เขาเรียกว่ามันจะเอาอาหารไปเลี้ยงลูกไม่โตอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็ต้องจัดการออก
จัดการเอาแขนงออก
ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องเสียดายเลยรูดทิ้งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยสอย
อ๋อนี่อย่างนี้ผมทิ้งได้ไหมเนี่ย
เพราะได้ เพราะว่าที่มันออกไปเนี่ยคือตาดอกมันร่วงไปแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อนี่อันนี้ดอกเนี่ย
นี่เนี่ยตาดอกออกมันกระเทยนี่
อ๋อก็ดอกกระเทย
เห็นไหมเนี่ยมันออกมาอีกเนี่ย
อ้าว เออ อันนี้เขาเรียกดอกกระเทยเหรอ
อันนี้ดอกสมบูรณ์
ดอกสมบูรณ์
ตั้งแต่เมื่อกี้กระเทย
อัน นี้เราต้องเก็บไว้ไหม
คือมันคงจะไม่เอาแล้วเพราะมันล่า รุ่นนี้คือรุ่นสุดท้ายแล้ว
อืม รุ่นสุดท้ายแล้ว
แล้วมันก็ไม่ค่อยจะติดด้วยถ้ามันมีชุดแรกอยู่อย่างนี้
ครับ
มันจะสลัด
แล้วกิ่งหนึ่งถ้าเกิดออกดอกเยอะๆเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ประมาณสัก
อย่างนี้นะอย่างกิ่งอย่างเนี้ย2
กี่ลูกครับ
ลูกก็ถือว่าเยอะละ
อ๋อ
อย่างนี้กิ่งละลูกละลูก
ครับ
ถ้าเราไว้เยอะมันก็ไม่โตแล้วก็มันก็ทำให้ต้นโทรม
อ่าฮะ ครับ
คือเราก็มองดูต้นนี้เอาไว้สัก20
ทำให้ต้นโทรม
กว่าลูกเนี่ย20 ลูกแล้วก็เฉลี่ยเอาไว้เลย
คำนวณเอาเนาะอันนี้เป็นต้นสาวต้นออกลูกกี่ครั้งครับต้นเนี้ย
ต้นนี้เพิ่งออกลูก ปีที่แล้วก็ปีนี้ปีสอง
ปีสอง
มันก็ออกกับปีแรกอาก็ไม่ได้เอามัน
แล้ว เห็นอาบอกว่าอะไรนะลูกทุเรียน ต้นสาวต้นมันเปลือกปัญหาใช่ไหมฮะ
อ๋อเปลือกมันหนา มันเพิ่งสอนมีลูก
มันเป็นยังไงทำไมต้องเป็นทำไมไม่เหมือนกับต้นเก่าแก่ต้นมันต่างกันยังไง
มันเพิ่งสอนเป็นลูกอ่ะ
อ๋อ
มันสมบูรณ์คือว่า ร่างกายมันสมบูรณ์หมดไงไอ้ ภายในต้นมันสมบูรณ์มันเลี้ยงอาหารเก่งมันเลี้ยงลูกเก่ง
ครับ มันทำให้เปลือกหนาเปลือกอะไรหนาไปด้วย
ใช่ ใช่ ยิ่งแก่ก็ยิ่งเปลือกบางอะทุกอย่าง
ทุเรียนปัญหาทุเรียนที่เจอที่สุดมันมีอะไรบ้าง
เนาะ
ปัญหาเรื่องทุเรียนเนี่ย
ปัญหาเรื่องที่สุดก็คือรากเน่าโคนเน่าอะเยอะที่สุดตอนนี้
ราก เน่าโคนเน่า
ใช่
แล้ววิธีแก้ปัญหาของอาเนี่ยแก้ยังไง
ก็อาหลังเก็บเกี่ยวอาก็หว่านพวกคิวมิก ปรับสภาพดิน พ่นเชื้อไตโคเดอร์มาอะไรเงี้ย
อืม อ๋อพวกเชื้อไคโดโตมาอย่างเงี้ยพวกฮิวมิกพวกธาตุอาหารบำรุง
ใช่ แยกรากบำรุงรากแล้วก็ ฝังเข็มอาฝังเข็ม
ฝังเข็ม เข็มแบบไหนยังไงฮะ
เข็มสลิงอาฝังเข็ม
เอาสลิงฝังกับต้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะมีรูอยู่เนี่ยนี่
เราจะอ๋อมันจะมี
นี่
อ๋อเนี่ย
รูสลิง
รูเนี่ยดูนะเนี่ยมาดูนะ อันนี้รูสลับไว้เหมือนเราเจาะสายน้ำเกลือ ใช่ไหม
ฝังเข็ม
ฝังเข็มแล้วก็ใส่ตัว
สลิงฉีด จะใช้ไอ้พวกโพลีฟอร์ดอะพวกไอ้ยาที่กันรากเน่าโคนเน่าอะ
ครับฉีดเข้าไป
ฉีด อัดไว้ต้น
เสร็จแล้วมันก็จะ
มันก็จะดูดขึ้นไป
ดูดซึมไปตามท่อน้ำเลี้ยง
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วมันก็จะดูดลงมาปลายรากมา
ดูด แล้วก็ ดูดซึมไปตามเซลล์ตาม
ใช่ท่อน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำเลี้ยงเสร็จแล้วก็มันก็กระจายมาที่ราก
ราก
ก็เป็นการป้องกันในเรื่องของพวก
มันก็เหมือนคนเราฉีดวัคซีนอ่ะ
อ๋อมีวัคซีนป้องกันตัวเอง
ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นอันตรายไหมยังไงว่าความรู้สึกว่า
ถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยตายแล้วนะ มี
ทุเรียนตาย
ใช่มันก็เหมือนคนให้น้ำเกลือทั้งเส้นเลือดนั่นแหละ
อ๋อเขาเรียกว่า
ถ้าฉีดไม่ตรง
ฉีดไปตรงจุดมันหรือว่าตัวท่อ
หรืออัตรายาเข้มข้นปั๊บ มีผลเลยใบร่วงมาตาย
อืม
มันต้องใช้ประสบการณ์อ่ะตัวเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าอะไรทุเรียนที่มันออกลูกเร็วอ่ะปลูกไม่กี่ปีออกลูกเร็วมันเป็นยังไง
อ๋อออกลูกเร็วปลูกไม่กี่ปีคือเขาปลูกแล้วเขาบังคับสารไง
โอ้สารเร่ง
สารแพคโคอ่ะแพคโคบิโซนอ่ะมันจะ กระตุ้นให้เรา ออกดอกเร็วมันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืช
ตัวนี้นะเป็นตัวยับยั้งการเจริญเติบโตอ่ะแต่มันไปเร่งเหมือนเร่งฮอร์โมนเร่งอะไรเขาเรียกอะไรเร่ง
ใช่ มันจะยับยั้งการเจริญเติบโตจะไปสร้างกระตาดอก
อ๋อเร่งติดตาดอกด่วนเลยอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ทำกัน4
ต้น
ปีเขาก็ทำลูกแล้วทุเรียน
4 ปีออกลูกปกติมันกี่ลูกจริงๆเอากี่ลูกปกติทั่วไปจริงๆถ้าปล่อย
สี่ ทุเรียนน่ะถ้าให้ดีจริงๆอ่ะมันต้อง5-6 ปีขึ้นไปมันถึงจะ ได้หลายลูกไง
ครับ
อย่าง4 ปีอ่ะมันได้จริงอ่ะแต่มันก็ได้ต้นมีกี่ลูก แต่มันรอบเร็วทำสวนเดี๋ยวนี้เขาเอาแบบนั้นกันเยอะ
อ๋อ ครับ
อย่างของอาเนี่ยปล่อย
อืม
ธรรมชาติ
แล้วในสวนนี่มีตัวที่เป็นโรคเป็นมีข้อเปรียบเทียบให้ดูไหมอ่ะไม่มีนะหรือยังไง
ก็
พอมีจุดที่เราให้สังเกตไหมว่าเรา
โอ้รากพวกรากเน่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับต้นเน่าต้นที่ว่ามันเคยเสื่อมเคยโทรมเคยอะไร
ต้นเน่าใช่ไหม ก็มีเนี่ยต้นเนี่ย
อ๋อนี่เนี่ยไปดูเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้นี่อันนี้วา
วาวน้ำวาวน้ำ
วน้ำ อ๋อ
เนี่ยที่มันเคยเน่าแล้วมันก็หาย
อ๋อไหนฮะโอ้นี่ไงนี่ไง
นี่ แผล
ดูต้นเนี่ยฮะ อ๋อนี่สภาพ
เนี่ย
นี่เปลือก
เคยเปลือกเน่าไปเนี่ย
แล้ววิธีอาแก้ปัญหาทำไมมันเนื้อไอ้เขาเรียกเนื้อเยื่อมเริ่มรัดดูเริ่มรัดแล้วนะ
รัด ก็อาก็ฝังเข็มแล้วก็อาก็ขูดทา ยากันลาเนี่ย ทาพวกเชื้อไตรโคเดอร์มามั่งอะไรมั่ง
ครับ
พวก
เห็นก็
เมตาเล็กซิลมั่ง
ผมเคยเห็นเขาเอาอะไรปูนอะไรปูนแดงใช่ไหมอาได้ใช้ไหมปูนแดง
ปูนแดง ใช้ ปูนที่ทาหน้ายางให้มันแห้งอ่ะ
อ่าครับ
แต่อาต้องมาผสมไม่เมตาเล็กซิล
อืม
เพราะปูนตัวปูนแดงมันไม่ได้อะไรมันทำให้แผลแห้ง
ครับ
แต่มันไม่ได้ฆ่าเชื้อไง
อ๋อครับ
นี่
อ๋อ
รอยฝังเข็มนี่ต้นนี้นี่สี่เข็ม
รอยอันนี้รอยฝังเข็ม อืม
นี่อุดปูนแดงเนี่ยปูนกินหมากเนี่ย
ครับเอาปูนแดงอ๋อ
เนี่ยเทคนิคอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ใครไม่รู้เนี่ยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเจาะรูกันไปแล้วแล้ว เวลายาหมดแล้วก็เอาปูนไปป้ายรูปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างเงี้ย เน่าไหนออกมา
อ๋อ
ต้องอัดปูนเป็นหมาดๆอัดเข้าไปให้มันแข็งเป๊กเลยเต็มรูอ่ะ
อุดรูไว้เลย
ใช่แล้วเดี๋ยว
อย่าปล่อยให้รูว่างไว้ไม่ได้
ถ้ารู้ว่างอ่ะเน่าหมด เน่า
อ๋อนี่เกษตรกรที่ชมบางทีคนไม่รู้เนาะไม่รู้เนี่ยโดนเนี่ย
ไม่รู้โอ้ปัญหากันเยอะเลย
ปัญหาเยอะ อ๋อ
บางคนก็ใช้เทียนอุดแต่สู้ปูนไม่ได้ปูนมันสมานแผล
ครับ
มันรัดเนื้อเร็ว
มันทำให้แห้งเร็วไงฮะ อ๋อ
ส่วนนี้โดนลมไปประมาณ20 กว่าลูก
อันนี้กี่ปีต้นเนี้ย
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
ทุเรียนที่เนี่ยปลูกต้นใหญ่ๆเนี่ยจะ 35ปี
อ๋อรุ่นที่ว่าต้นใหญ่ๆเนี่ยอายุประมาณ35 ปีนะท่านผู้ชมครับเนี่ย
ใช่ใช่
35 ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่อายุ18 ปีตอนนี้อายุ53ใช่ไหมฮะ อ๋อก็รวมแล้วก็น่าจะนู่นน่ะ35 ปีแล้วครับท่านผู้ชม โอ้แต่มีต้นเขาเรียกว่าเครือพวกอะไรนะพวกเถาวัลย์อะไรเนี่ยมัน
อีแปะเนี่ยเดี๋ยวปีนี้ตัดเสร็จก็ต้องจ้างเขาหรอก จ้างเขาขูด
เอาทำไมต้องจ้างลอกทำไมฮะ
คือมันก็ไปปิดตาดอกหมดนะ
อ๋อมันไม่ใช่ดีนะ
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อที่มันขึ้นก็เพราะความชื้นความอะไรใช่ไหม
แล้วเวลา ความชื้นแล้วเวลามันเป็นโรคเรามองไม่เห็นเลยเวลาอย่างกิ่งเน่าน้ำเยอะมากๆเนี่ยอีแปะมันคุมหมด
อ๋อมันไปปิดไอ้เขาเรียกผนังเซลล์ที่ไอ้พวกเปลือกไม้เปลือกอะไรในช่องเขาเรียก
ใช่ ใช่มันไปดูดน้ำเลี้ยงจะเปลือยอีกที
อ๋อ
จ้างเขาขูดก็ไม่ใช่เบาๆเนี่ย วัน
ทีเนี้ยทุเรียนทุเรียนถามตรงจุดนี้เลย ตอนนี้คุณอาได้ต้องใช้ฮอร์โมนพวกอะไรฉีดพ่นไหมตอนนี้ช่วง
ตอนนี้เก็บเกี่ยวเนี่ยงดฮอร์โมนเลย
ฮอร์โมนช่วงเป็นช่วงที่งดฮอร์โมนไม่ฉีดพ่นอะไรเลย
ให้มันสร้างสี
ครับ
ให้มันแก่ ถ้าเราใช้ฮอร์โมนมันจะโตไปเรื่อยๆมันจะไม่เข้าสี
แต่จะใช้ตัวอื่นแทนใช้ตัวสร้างสีใช่ไหม
ก็อาจจะใช้ตัวเร่งสี
เร่งสีเฉยๆ
เร่งสีเร่งแป้ง
แต่พวกฮอร์โมนพวกอาหารอะไรเนี่ยงดก่อน
ปุ๋ยงดเลย
ปุ๋ยงดเลย ที่จริงแล้วเขาบอกว่าเอาเป็นลูกแล้วใส่ปุ๋ยไม่ดีกว่าหรือยังไงไม่ได้
ก็ต้องใส่ช่วงที่มันกำลังขยายพูอ่ะ ช่วงที่ขยายพูที่ว่าสร้างเนื้อสร้างพูตรงนั้นเราใส่
ช่วงเหมือนสร้างแป้งสร้างทูนะ
ให้มันเต็มที่เลยน้ำเต็มที่แต่เวลาพอเริ่มจะเข้าสีปั๊บเราต้องหยุด
อ๋อ
ไปฉีดฮอร์โมนตัวเร่งสีเอาถ้าเราไม่ฉีดเราหยุดไม่ให้ปุ๋ยเดี๋ยวมันก็แก่เอง
อืม อืม
แต่ส่วนมากแล้วเขาที่เขาใช้กันก็ตัดได้เยอะ
ครับ
ตัดได้ไปที่ ทั้งต้น
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้ตัวช่วยมันก็ตัดเป็นรุ่นๆอีก
แล้วอาไปฉีดฮอร์โมนฉีดพวกมีพวกบำรุงเนี่ยฉีดได้ตอนไหนยังไงฮะ
อ๋อ ฮอร์โมนบำรุงใช่ไหม
ครับ
เราฉีดได้ทุกช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำต้นแล้วก็ฉีด
อืม
แล้วก็พอจะดอกสะสมอาหารแล้วก็ฉีด
ครับ
แล้วก็พอออกดอกมา หางแย้ขึ้นลูกไข่ไก่แล้วก็ฉีด
ครับ
มันจะใช้ได้ทุกช่วงจนป่าจะ
ยกเว้นช่วงตอนที่ผสมเกสรไม่ฉีดใช่ไหม
เก็บเกี่ยว ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ช่วงนั้น แต่ต้องพอหางแย้ปั๊บ ขึ้นเพิ่มลูกต้องเอาละ
อ๋อพอเริ่มหางแย้มาว่าเนี่ย
กระตุ้น ใช่ให้มันพองให้มันพอง
เราให้มันพองใช่ไหม
เนี่ยตัว พวกอะมิโนอะไรพวกนี้ใช้ได้หมด
ทีเล็กเนี่ยก็จะช่วยบำรุงช่วย พวกกรดอะมิโนพวกฮอร์โมนบำรุงเร่งเนี่ยเราฉีดได้หมดเลย แปลว่ากี่วันฉีดนะฮะ
ก็ไม่เกิน10 วัน7 ถึง 10 วัน
ถ้า10 วัน 7 วันฉีดเนี่ยดีใช่ไหม
ดีดี
อ๋อ
มันจะพืชมันจะใช้ระยะเวลากินแค่นั้นแหละแล้วมันก็จะ หมดแล้วก็เติมไปเรื่อย
ครับคือให้ความเขียวความงามสม่ำเสมอตลอด
ใช่
อย่าให้เขาแบบว่า
เหมือนปุ๋ยทางดินเนี่ยไม่เกิน10 วันก็ต้องครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ เออแล้วปุ๋ยทดินอาใส่กี่วันใส่ครั้ง
10 วันครั้ง
เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ระยะไล่เรียงกันเนาะทั้งใส่ทั้งฉีด
ใช่
โอ้โห พี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยลงทุนเยอะปีนี้ปุ๋ยยาแพงด้วย แล้วก็
แล้ววิธีการแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยยาแพงนี่อาใช้แบบไหนยังไงฮะ
จะใช้อินทรีย์เขาผสม
ปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ครับผสมกับปุ๋ยเคมี
เคล้าเคมีคลุกเคล้า
อย่างละครึ่ง มันก็ประหยัด
อ๋อมันจะลดต้นทุนประหยัดเพราะว่าปุ๋ยเคมีมันถูกเนาะราคาไม่แพง
เพราะว่าไอ้ ปุ๋ยเคมีมันแพงแต่อินทรีย์มันถูก
อ่าครับ
แล้วอินทรีย์มันไปช่วยปลด ไปปล่อยธาตุอาหารใช่
ปลดปล่อยธาตุอาหาร อ๋อนี่คือกลไก
ถ้าเคมีอย่างเดียวดินเสียมันบางทีใส่มันไม่กินอ่ะไม่รู้เรื่อง
อาเคยใช้แบบเคมีหนักๆมาก่อนไหมใช่ไหม
สวนนี้ไม่ค่อยเคยใช้อ่ะ
แต่สวนอื่น
อ่า สวนอื่นก็ใช้แล้วก็
ที่เห็นใช่ไหมที่รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใบ
ดินมันต่างกันไหมฮะ
ต่างต้นเต่าแก้ปัญหายาก
แต่เขาเราแต่สวนนี่ดูแลแบบเหมือนกับ
ของอาไม่ค่อยมีต้นเน่า ไม่ค่อย
จริงไหมครับว่าที่หญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย <coughs> มันมีรากอะไรของมันทุเรียนรากเป็นยังไงราก
โอ้ถ้าหญ้าขึ้นอย่างเงี้ย มันจะทำให้ดินน่ะดี
ดินดี
คุมวัชพืชคุมดินเนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่าวัชพืชไม่ต้องตัดใช่ไหมได้ไงฮะ
แต่ ก็ต้องตัดอะ
ต้องตัดแต่ตัดแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยคลุมใช่ไหม
อย่างเงี้ย ใช่อาจ
มัน
จะไม่เอาหญ้าออกเลยนะคุม
อ๋อ แล้ว
ช่วงหน้าแล้งเนี่ยสมควรจะเลี้ยงหญ้าไว้เยอะ
อ๋อให้มันคลุมดินให้มันไม่ต้องร้อนนะดินร้อนใช่ไหมฮะ
ๆใช่ใช่ใช่
แล้วเราเกิดเราถอนงี้ได้ไหม
ถอนมันก็เปลืองค่าไอ้นั่นนี่สู้เราตัดหา
แต่พูดถึงว่าถอนได้ใช่ไหมฮะ
ได้
อ๋อผมได้ยินคนหลายคนเขาบอกว่าถ้าถอนจะไปโดนรากมันอะไรเงี้ยจริงไหม
มันก็มีส่วนเนี่ย
มีส่วนใช่ไหมฮะ
มีส่วน
เพราะนั้นเราควรที่จะตัดให้เนื้อเหนือหน่อย
ตัด ทับ ใช่
ไม่ต้องตัดถึงโคนนะ
ไม่ต้องตัดต่ำไม่ต้องตัดถึงหน้าดิน
อ๋อถ้าโดนดินปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลย
หลากฝอย
โดนรากฝอย อ่ะตอนนี้ก็ลากหากันถึงหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยถึงใช่ใช่ ถึงกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วผมถามนิดนึง ที่เขาปลูกทุเรียนคู่มันหมายความว่ายังไง
อ๋อเขาปลูกเรียนคู่คือเขายันกันเอง กิ่งมันจะยันกัน
ครับ
แต่
มันดีหรือไม่ดีมันแตกต่างความคิดเอาความ
ความคิดตอนเนี้ยมันใช้กันเยอะมันใช้ปลูกกันเยอะปลูกทุเรียนเป็นทุเรียนคู่
ครับผมเห็นเห็น ครับ ทุเรียนคู่
บางทีสามต้นยังมีเลย
สามต้นก็มีคู่ก็มี
มันเป็นทุเรียนระยะชิดอ่ะ คือเขาปลูกแล้วเขาเอากิ่งอย่างเงี้ยเอากิ่งข้างอย่างเงี้ยดันออกไปอย่างเงี้ยสองข้างคือเวลาต้นนี้มันได้ลูกเขาก็ได้ต้นนี้
อ่ะ ครับ อ๋อเผื่อแต่มันเป็นการแย่งอาหารกันไหมได้ยังไงมันความ
เพื่อ มันก็ถามว่ามันก็ไม่แย่งอ่ะแต่ทีนี้ว่าอย่างอามันชอบปลูกเดี่ยวแล้วพุ่มมันแบน
มันกว้างเห็นไหมดูอย่างเนี้ยเนี่ยมันแผ่เยอะใช่ไหม
มัน ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ต้นทุนทุเรียนมันแพงต้นหนึ่งก็100 200ต้น
พันธุ์ทุเรียน
ใช่พันต้นพัน มันแพงบางคนปลูกสามต้นก็ ล่อไป500กว่าบาทละ
โอ้โห
แล้วพอกิ่งมันไปมันก็สะใจมันก็ต้องตัดทิ้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาปลูกทุเรียนระยะนี้กันเยอะ
ครับ
แล้วระยะชิดอยู่นะบางที4 วา ปลูกที
ครับนี่ก็อันนี้กรดอะมิโนคุณอานะครับกรดอะมิโนทีเล็กนะที่ว่า เป็นช่วงที่บำรุงนะครับบำรุงต้นบำรุงใบช่วงที่จำเป็นต้องใช้กับพืชนะครับอันนี้ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะ เป็นกรดอะมิโนที่พืชสามารถดูดซึมไปใช้งานได้เลยนะครับ ภายใน3ชั่วโมงนะครับพืชสามารถดูดซึมไปเลยโดยไม่ต้องรอให้สังเคราะห์แสงนะครับทีเล็กนี่นะก็อยากจะให้คุณอานะ ได้ใช้กับสวนทุเรียนนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะให้ฝากท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปอยู่เนาะว่าวันนี้คุณอาดูแลสวนทุเรียนดีมากนะครับไม่ว่าจะบำรุงทางดินปรับปรุงดินแล้วก็ดูแลจนกระทั่ง ตั้งแต่ อนุบาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเก็บลูกขายแล้วนะครับด้วยกระบวนการต่างๆก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่มีความรู้นะครับแล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับในสวนทุเรียนนะครับต้องขอคำปรึกษาท่านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอามากที่ให้ข้อมูลครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะไปสวนทุเรียนกันต่ออีกที่หนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ